สวัสดีค่ะ ดิฉันกิฟฟี่ค่ะ วันนี้ดิฉันขอเป็นตัวแทนพาทุกท่าน ไปทำความรู้จักกับบ้านสีฟ้าของเราให้มากยิ่งขึ้นค่ะ บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด ก่อตั้งมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว เราจำหน่ายผลิตภัณฑ์มากกว่า สองพัน รายการ ทั้งผลิตภัณฑ์นำกระแส ผลิตภัณฑ์ในกระแสนิยม ผลิตภัณฑ์ในชีวิตประจำวัน และผลิตภัณฑ์เฉพาะกลุ่ม ที่มีคุณสมบัติโดดเด่น เราค้นคว้าวิจัยผลิตภัณฑ์ เพื่อให้เหมาะสมกับคนเอเชียโดยเฉพาะ ขณะเดียวกันก็พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อส่งออกจำหน่ายใน สี่สิบ ประเทศทั่วโลกอีกด้วย ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนมีคุณภาพสูง เพราะเราคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุด จากทั่วทุกมุมโลก และนำมาผลิตในโรงงานของเราเอง ทำให้สามารถควบคุมกระบวนการผลิตให้มีมาตรฐาน และควบคุมต้นทุน ไม่ให้สูงเกินไป ดังนั้น นอกจากคุณภาพดีแล้ว ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนจึงมีราคาที่ไม่สูงค่ะ กิฟฟารีนมียอดรวมผลประกอบการจนถึงปัจจุบันอยู่ที่
หกหมื่นสามพัน ล้านบาท
ซึ่งเราได้มอบเงินปันผลกลับคืนสู่นักธุรกิจกว่า
สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
หรือประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับว่าสูงมากเลยนะคะ ท่านสามารถสมัครเป็น member กับเราในอัตรา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ทันทีที่สมัครท่านจะเป็นเสมือนเจ้าของกิฟฟารีนร่วมกันกับเรา โดยท่านจะเป็นเสมือนเจ้าของบริษัทลูก ที่อยู่ภายใต้การดูแลจากบริษัทแม่ เมื่อเป็น member กิฟฟารีนแล้ว ท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภค หรือในรูปแบบนักธุรกิจ สำหรับท่านที่เลือกเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภคท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย ดังนี้ค่ะ ท่านสามารถซื้อสินค้าส่วนใหญ่ในราคาลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากท่านชื่นชอบสินค้าที่มีคุณภาพของเรา ท่านสามารถชวนเพื่อนๆมาสมัครเป็น member ต่อจากท่าน โดยเราจะเรียกท่านว่า upline หรือผู้แนะนำ และเรียกเครือข่ายของท่านว่า downline สายสัมพันธ์ระหว่างท่านกับเครือข่ายของท่าน เรียกว่าลิขสิทธิ์เครือข่ายค่ะลิขสิทธิ์เครือข่ายเป็นจุดเด่นที่ทำให้กิฟฟารีนแตกต่างจากบริษัทขายตรง บริษัทอื่นๆในโลก เพราะท่านสมัครเพียงครั้งเดียว หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่ท่านจะถือเป็น member กิฟฟารีนตลอดชีพ โดยไม่ต้องต่ออายุ และไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มนอกจากนี้ เครือข่ายผู้ใช้สินค้าที่ท่านสร้างไว้ ก็จะคงอยู่กับท่านตลอดไป เราจะไม่ตัดใครออกจากสายงานของท่านเลย ไม่ว่าบุคคลนั้นจะซื้อสินค้าเพียงชิ้นเดียว นานๆซื้อครั้งหนึ่ง หรือซื้อเป็นประจำ ดังนั้นเครือข่ายก็จะมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีวันลดลงค่ะ ท้ายที่สุด เครือข่ายที่ท่านสร้างไว้ ยังถือเป็นมรดกที่สามารถส่งต่อแก่ลูกหลานได้อีกด้วย จะเห็นได้ว่าสมัครเป็น member เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ท่านก็จะได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย แต่นอกจากจะเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภคแล้ว ท่านยังสามารถเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบนักธุรกิจได้อีกด้วย แต่จะมีรายละเอียดอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ ในตอนที่แล้วเราได้อธิบายเกี่ยวกับการเป็นเจ้าของกิฟฟารีนชนิดผู้บริโภคไปแล้ว ในตอนนี้เรามาศึกษาการเป็นเจ้าของกิฟฟารีนชนิดนักธุรกิจกันค่ะ ธุรกิจกิฟฟารีนแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจากธุรกิจประเภทอื่นๆ เพราะที่นี่ท่านลงทุนน้อยและไม่มีความเสี่ยงใดๆ เพียงอาศัยความตั้งใจเพื่อเข้ามาศึกษาวิธีการทำธุรกิจ งานของท่านคือ การสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้ากิฟฟารีน โดยท่านเพียงเล่าเรื่องจริง และเรื่องดีๆเกี่ยวกับกิฟฟารีน ให้คนรอบข้างฟัง ให้เพื่อนๆของท่านเปลี่ยนที่ซื้อสินค้า จากห้างสรรพสินค้า หรือร้านสะดวกซื้อมาเป็นที่กิฟฟารีน เงินปันผลจากการแนะนำสินค้าก็จะไหลเวียนกลับคืน สู่ครอบครัวของท่านอย่างต่อเนื่อง ว่าแต่ท่านสงสัยไหมคะ ว่าเงินปันผลที่นักธุรกิจกิฟฟารีนได้รับนั้นมาจากไหน เราจะอธิบายให้ท่านฟัง ปัจจุบันนี้ช่องทางการขายสินค้าบนโลกนี้มีอยู่สามช่องทางใหญ่ๆ หนึ่ง ช่องทางค้าปลีก Retail คือการขายในห้างสรรพสินค้า หรือตามร้านสะดวกซื้อ สอง ตลาดแบบตรง Direct Marketing คือการขายออนไลน์ ผ่านทางสื่ออินเทอร์เน็ต หรือโทรทัศน์ สาม ช่องทางขายตรง
ไดเร็คเซล
ซึ่งกิฟฟารีนก็จัดอยู่ในประเภทนี้นั่นแหละค่ะ ช่องทางค้าปลีก หรือขายในห้างร้าน ถือเป็นช่องทางที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว สินค้าค้าปลีก หากขายอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อย บาท บริษัทมักมีต้นทุนเฉลี่ยจากการผลิตที่โรงงาน ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก่อนนำสินค้าไปวางขาย บริษัทจะต้องเสียค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และต้องเสียเงินให้กับห้างสรรพสินค้า เพื่อนำสินค้าไปวางขายอีกประมาณ สามสิบถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และต้องเสียเงินค่าแรกเข้า และค่าทำการตลาดร่วมกับห้างอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วต้นทุนจากโรงงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นมา เรียกว่าค่าการตลาดในช่องทางค้าปลีกค่ะ มาที่กิฟฟารีนของเรากันบ้างดีกว่าค่ะ กิฟฟารีนเองก็มีต้นทุนจากโรงงาน ในระดับที่ใกล้เคียงกัน คือ สามสิบแปดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความพิเศษคือ เรามีโรงงานเป็นของตัวเอง ไม่ต้องจ้างผู้อื่นผลิต ทำให้สามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ดี นอกจากนี้เรายังเลือกใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงในการผลิตสินค้า ทำให้มั่นใจได้ว่าสินค้ากิฟฟารีนมีราคาไม่แพงกว่าสินค้าที่มีวัตถุดิบและคุณภาพใกล้เคียงกัน และเนื่องจากเราไม่ได้วางจำหน่ายสินค้าในห้างสรรพสินค้า ดังเช่นค้าปลีก แต่เลือกใช้วิธีการสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้า และจำหน่ายในศูนย์ธุรกิจของเราเอง ดังนั้นเราจึงไม่ต้องเสียค่าการตลาด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับห้างสรรพสินค้า โดยเรานำเงินส่วนนี้มาจัดแบ่ง และกลับมาปันผลคืนให้นักธุรกิจกิฟฟารีน ตามตำแหน่งนั่นเองค่ะ สินค้ากิฟฟารีน ราคาไม่แพง และคุณภาพดี เมื่อท่านใช้แล้วชื่นชอบ ท่านก็จะรู้สึกสบายใจ ในการนำไปเล่าต่อให้เพื่อนฟัง และหากท่านสร้างเครือข่ายอย่างถูกวิธี ก็จะเสมือนกับท่านเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า ซึ่งจะมีคนอยู่ในห้างของท่านตลอดไป ห้างสรรพสินค้ากิฟฟารีนของท่าน มีสินค้าติดตลาดหลากหลายชนิด ครอบคลุมความต้องการของผู้บริโภคทุกกลุ่ม ผู้บริโภคสามารถซื้อใช้และซื้อซ้ำอย่างมีความสุข ทันทีที่ท่านเริ่มสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้ากิฟฟารีน ก็จะเสมือนกับท่านมีกระปุกออมสินตั้งอยู่ในบ้าน ทุกครั้งที่มีคนในเครือข่าย ซื้อหรือใช้สินค้า เงินที่เราไม่ต้องเสียให้กับห้างร้าน ก็จะไหลกลับมาหาครอบครัวเรา เป็นรายได้ที่สองที่มั่นคงตลอดไป แต่การจะประสบความสำเร็จกับธุรกิจกิฟฟารีนนั้น ท่านต้องมีคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดประการหนึ่ง คือหัวใจของความเป็นเจ้าของ ท่านต้องระลึกไว้เสมอว่า กิฟฟารีนเป็นกิจการของท่านเอง ทำงานแบบเจ้าของ แล้วท่านจะได้รับผลตอบแทน และประสบความสำเร็จแบบเจ้าของค่ะ เมื่อท่านสนใจร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจกิฟฟารีน สิ่งที่ท่านจะต้องศึกษา คือ แผนงานเพื่อผลประโยชน์ค่ะ แผนงานกิฟฟารีน มอบเงินปันผลกลับคืนสู่นักธุรกิจ สูงสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับว่าสูงมากเลยนะคะ สำหรับการทำงานในกิฟฟารีน เรามีตำแหน่งงานทั้งหมด สิบเอ็ด ตำแหน่ง จัดเป็น สี่ ช่วงใหญ่ๆ คือ หนึ่ง ช่วงผู้บริโภค สอง ช่วงผู้บริหารระดับต้น สาม ช่วงผู้บริหารระดับกลาง และ สี่ ช่วงผู้บริหารระดับสูง ความพิเศษของกิฟฟารีน คือเมื่อท่านขึ้นตำแหน่งใดแล้ว เราจะไม่มีการปรับตำแหน่งท่านลง ใจดีสุดๆ ขนาดนี้ ถ้าเช่นนั้นเรามาศึกษาอย่างละเอียด พร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ช่วงที่หนึ่ง ช่วงผู้บริโภคค่ะ เมื่อท่านเป็น member กิฟฟารีน ท่านสามารถซื้อสินค้าส่วนใหญ่ของเรา ในราคาลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นท่านจะได้รับ พี วี หรือ Point Value ซึ่งเป็นคะแนนสำหรับคำนวณรายได้ และเป็นตัวกำหนดการขึ้นตำแหน่งอีกด้วยค่ะ จุดเด่นของกิฟฟารีน คือสินค้าส่วนใหญ่ของเรามอบ พี วี เต็ม เช่น ถ้าสินค้าราคา หนึ่งร้อย บาท แต่หากเป็นสมาชิกกิฟฟารีน ท่านสามารถซื้อสินค้าส่วนใหญ่ของเราในราคาลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เจ็ดสิบห้า บาท ซึ่งสินค้าส่วนใหญ่ของเรามอบ พี วี เต็ม ในกรณีนี้คือ เจ็ดสิบห้า พี วี ค่ะ ช่วงที่สอง ช่วงผู้บริหารระดับต้น ประกอบด้วย สาม ตำแหน่งค่ะ เส้นทางการทำธุรกิจกิฟฟารีนกับเราไม่ยากเลยนะคะ เพียงตัวท่านและคนที่ท่านแนะนำมียอดซื้อสินค้ารวมกันครบ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี ในเดือนใดเดือนหนึ่ง ท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งแรก นั่นคือ Bronze Star หลังจากปรับตำแหน่ง ยอดซื้อที่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย พี วี เราจะปันผลคืนให้ท่าน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากนั้นเพียงท่านเล่าเรื่องดีๆของสินค้า ให้คนรอบข้างฟัง และเชิญชวนคนเหล่านั้น มาเป็นเจ้าของธุรกิจกิฟฟารีนเหมือนกับท่าน โดยอาจเป็นเจ้าของกิฟฟารีนชนิดผู้บริโภค หรือชนิดนักธุรกิจก็ได้นะคะ จนกระทั่งท่านมียอดซื้อกลุ่มของท่าน ในเดือนนั้นถึง เก้าพัน พี วี ท่านก็จะขึ้นตำแหน่งที่สอง ตำแหน่ง Silver Star หลังจากปรับตำแหน่ง ยอดซื้อที่เกิน เก้าพัน พี วี เราจะปันผลคืนให้ท่าน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้วยหลักการเดียวกัน เครือข่ายผู้ใช้สินค้าของท่านก็จะเริ่มขยายใหญ่ขึ้น ในตอนนี้ downline ลูกของท่านก็จะเริ่มมี downline หลานแล้วค่ะ ท่านจะเริ่มเรียนรู้การวิเคราะห์คน และบริหารคน และเมื่อเดือนใดก็ตาม ที่ท่านมียอดซื้อของทั้งเครือข่าย อย่างน้อย สี่หมื่นห้าพัน พี วี ท่านก็จะขึ้นตำแหน่งที่สาม นั่นคือ Gold Star โดยตำแหน่งนี้ท่านจะได้รับเงินปันผลคืนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดซื้อส่วนตัวและสมาชิกใหม่ รวมถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดซื้อสินค้าของคนในกลุ่ม ซึ่งขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเขาเหล่านั้น ตอนนี้ท่านก็จะมีรายได้เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท หลังจากขึ้นตำแหน่ง Gold Star แล้ว ท่านก็กำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงที่สาม ของการทำธุรกิจกิฟฟารีนแล้วค่ะ จะท้าทายความสามารถและให้ผลประโยชน์ตอบแทนสูงเพียงใด ติดตามในตอนหน้านะคะ หลังจากที่เราได้อธิบายแผนงานเพื่อผลประโยชน์ และการขึ้นตำแหน่งในกิฟฟารีน จนถึง Gold Star เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เรามาดูตำแหน่งต่อไปกันดีกว่าค่ะ ช่วงที่สาม ช่วงผู้บริหารระดับกลาง มีทั้งหมด ห้า ตำแหน่งค่ะ ความพิเศษของช่วงที่สามก็คือ นอกจากเงินปันผล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดกลุ่มทีมกลางแล้ว ท่านจะยังได้รับผลประโยชน์จากทีมกลาง Gold Star ของ Gold Star downline ลูกโดยตรง และผลประโยชน์จากกลุ่ม Gold Star หลานยาวตลอดสายอีกด้วย ในช่วงนี้รายได้ของท่านจะมาจากหลายช่องทางมากขึ้นแล้วค่ะ โดยหลังจากท่านขึ้นตำแหน่ง Gold Star แล้ว ท่านก็ต้องถ่ายทอดความคิด และทัศนคติในการทำงาน ให้แก่ downline ของท่าน เมื่อท่านสามารถพัฒนา downline ให้เป็น Gold Star ได้หนึ่งท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง สี่หมื่นห้าพัน พี วี ในหนึ่งเดือน หรือเทียบเท่าตำแหน่ง Gold Star จำนวนสองครั้ง โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะขึ้นตำแหน่งที่สี่ นั่นคือตำแหน่ง Mercury ค่ะ โดยหลังจากปรับตำแหน่ง ท่านจะได้รับผลประโยชน์จากทีมกลาง Gold Star ของ Gold Star downline ลูกโดยตรง หกเปอร์เซ็นต์ และผลประโยชน์จากกลุ่ม Gold Star หลาน ยาวตลอดสายอีก สองเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่งที่ ห้าถึงแปด ก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะ คือพัฒนา downline ให้สามารถขึ้นตำแหน่ง Gold Star ได้สำเร็จ โดยเมื่อท่านสามารถพัฒนา downline ให้เป็น Gold Star ได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง สี่หมื่นห้าพัน พี วี ในหนึ่งเดือนอีกสองครั้ง โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งที่ห้าของเรา ตำแหน่งจูปิเตอร์ ผลประโยชน์ยาวตลอดสายก็จะปรับขึ้นเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากนั้นเมื่อท่านพัฒนา downline ให้เป็น Gold Star ได้เพิ่มขึ้นอีกสองท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง สี่หมื่นห้าพัน พี วี ในหนึ่งเดือนอีกสองครั้ง โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งที่หก ตำแหน่งวีนัส ผลประโยชน์ยาวตลอดสายก็จะปรับขึ้นเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ และ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถึงตอนนี้ท่านก็จะมี downline ที่เป็น Gold Star อย่างน้อย สี่ คนแล้วนะคะ ซึ่งหากท่านพัฒนา downline ให้เป็น Gold Star เพิ่มขึ้นอีกเพียง สาม ท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง สี่หมื่นห้าพัน พี วี ใน หนึ่ง เดือน อีก สอง ครั้ง โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะปรับขึ้นตำแหน่งที่ เจ็ด ตำแหน่ง Saturn ผลประโยชน์ยาวตลอดสายก็จะปรับขึ้นเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตำแหน่งที่สูงที่สุดในช่วงผู้บริหารระดับกลางคือ ตำแหน่งที่ แปด ตำแหน่ง Paradise ซึ่งท่านจะต้องช่วยพัฒนา downline ให้ขึ้นตำแหน่ง Gold Star อีก สาม ท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง สี่หมื่นห้าพัน พี วี ในหนึ่งเดือนอีกสองครั้ง โดยไม่จำกัดเวลา รวมแล้วตอนนี้ ท่านก็จะพัฒนา downline ให้เป็นนักธุรกิจระดับต้นอย่างน้อย สิบ คนแล้วค่ะ หากท่านทำงานอย่างถูกวิธี รากฐานเครือข่ายที่ท่านสร้างไว้ ก็จะเติบโตอย่างแข็งแรง โดยสำหรับตำแหน่ง Paradise นอกจากท่านจะได้รับผลประโยชน์จากทีมกลาง Gold Star ของ Gold Star downline ลูกโดยตรง สิบเปอร์เซ็นต์ และผลประโยชน์จากกลุ่ม Gold Star หลาน ยาวตลอดสายอีก หกเปอร์เซ็นต์ แล้ว ท่านยังจะได้รับผลประโยชน์อื่นๆอีก เช่น เงินเดือนประจำตำแหน่งจากเงินปันผลจากกำไรสุทธิปลายปี ผลประโยชน์จากทีมกลาง Paradise ของ downline ระดับ Paradise กลุ่มลูก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นท่านก็จะก้าวสู่ช่วงที่สี่ ช่วงผู้บริหารระดับสูงค่ะ หากท่านมาถึงตำแหน่งนี้ ท่านจะพบว่ามีคนอยู่ในเครือข่ายของท่านอย่างน้อย สี่ร้อยถึงห้าร้อย คน รวมผู้บริโภคด้วยนะคะ ท่านจึงเสมือนเป็นเจ้าของ ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แล้วนะคะ และด้วยหลักการเดิม คือเมื่อท่านเป็น Paradise แล้ว ท่านก็จะต้องช่วยให้ downline ประสบความสำเร็จเป็น Paradise เหมือนกับท่าน โดยเมื่อท่านพัฒนา downline ให้ขึ้นตำแหน่ง Paradise ได้สองท่าน รวมกับยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ที่มีจำนวนยอดเทียบเท่าสอง Paradise โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งที่เก้า นั่นคือ Exclusive Paradise จากนั้นเมื่อท่านพัฒนา downline ให้เป็น Paradise เพิ่มอีกสามท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ที่มีจำนวนยอดเทียบเท่าสอง Paradise โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะปรับขึ้นสู่ตำแหน่งที่สิบของเรา ตำแหน่ง Grand Paradise รายได้ก็จะปรับสูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ ตำแหน่งที่สูงที่สุดของเรา ตำแหน่งที่สิบเอ็ด นั่นคือ Diamond Grand Paradise สำหรับการขึ้นตำแหน่งนี้ เพียงท่านพัฒนา downline ให้เป็น Paradise อีกห้าท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ที่มีจำนวนยอดเทียบเท่าหนึ่ง Paradise โดยไม่จำกัดเวลา โดยแน่นอนว่านอกจากรายได้ที่อาจสูงขึ้นแล้ว สิ่งที่มีคุณค่ามากกว่านั้น คือเกียรติยศ และความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวมากมาย ให้มีรายได้ที่สอง อย่างมั่นคงของผู้บริหารระดับ
ผลประโยชน์ค่ะ
Paradise ขึ้นไป มีมากถึง แปด ทาง คิดเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โดยผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับจากแผนการสร้างผลตอบแทนของธุรกิจกิฟฟารีน มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เงินปันผลตามตำแหน่ง สิบถึงสามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมผลประโยชน์ยาวตลอดสายของผู้นำระดับสูงในระบบ Stair Step สอง เงินโบนัสสะสมแต้มเพื่อรับเงินดาวน์รถยนต์ หกหมื่น บาท
เงินสะสมแต้มนี้ทำได้ตั้งแต่ตำแหน่ง Gold Star นะคะ
สาม โบนัสพิเศษประจำเดือน หนึ่งพันห้าสิบ ถึง แปดพัน บาทต่อเดือน สี่ Special Bonus หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาก Paradise Downline ติดตัว ห้า เงินเดือนประจำตำแหน่ง จากเงินปันผลจากกำไรสุทธิปลายปี ห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือน หก รายได้จากแผน Unilevel เจ็ด ประกันอุบัติภัย หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง สามแสนสองหมื่น บาท และประกันอุบัติภัย วงเงิน ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านบาท พร้อมค่ารักษาพยาบาล ครั้งละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท แปด โปรโมชั่นการแข่งขัน ทั้งระยะสั้น และระยะยาว เห็นไหมคะว่า แผนธุรกิจเพื่อผลประโยชน์ของกิฟฟารีน ไม่ยุ่งยาก ไม่ซับซ้อนเลยนะคะ อีกทั้งยังสามารถมอบรายได้ให้ท่านอีกด้วย ท่านสังเกตไหมคะว่า ค่าครองชีพในปัจจุบันสูงกว่าในอดีตมาก อีกทั้งยังมีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นไปอีกในอนาคต ดังนั้นการมีรายได้ที่สองจึงสามารถสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวของท่านได้นะคะ การทำธุรกิจกิฟฟารีนเป็นหนึ่งในตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะท่านลงทุนน้อยและมีความเสี่ยงต่ำ อาศัยเพียงหัวใจของการเป็นเจ้าของธุรกิจ ความตั้งใจที่จะเข้ามาเรียนรู้ข้อมูลสินค้า เรียนรู้การปฏิสัมพันธ์กับคน และปรับบุคลิกของท่านให้ดูดีขึ้น น่าเชื่อถือขึ้น ขั้นตอนการร่วมธุรกิจก็ง่ายมากค่ะ เพียงสมัครเป็น member หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สมัครเพียงครั้งเดียวนะคะ ไม่มีการต่ออายุ โดยทันทีที่สมัคร ท่านก็จะเป็นเสมือนเจ้าของบริษัทลูกของกิฟฟารีน หน้าที่ของท่านคือ สร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้า โดยให้ท่านเปรียบตัวเองเป็นเสมือนเจ้าของห้างสรรพสินค้า เป็นผู้ประชาสัมพันธ์สินค้าในห้างของท่านเอง ความพิเศษอยู่ตรงที่กิฟฟารีนเป็นบริษัทขายตรงบริษัทเดียว ที่รักษาเครือข่ายให้นักธุรกิจตลอดชีพ เราจะไม่ตัดใครออกจากเครือข่ายของท่านเลย เครือข่ายของท่านจึงมีแต่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น อีกทั้งท่านยังสามารถส่งต่อเครือข่ายที่ท่านได้สร้างไว้ เป็นมรดกทางธุรกิจแก่ทายาทของท่านได้ ทางด้านบริษัทแม่ เราก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตสินค้าที่ดี ประชาสัมพันธ์ให้แบรนด์เป็นที่รู้จัก และระบบสนับสนุนอื่นๆ เพียงเท่านี้เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างสง่างามค่ะ การสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ เพราะสินค้ากิฟฟารีนเป็นสินค้าอุปโภค บริโภค และใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเรามีสินค้าติดตลาด และเป็นที่ถูกใจผู้บริโภคไม่ต่ำกว่า สามร้อย ชนิด ทั้งนี้ก็เพราะคุณภาพดี และราคาไม่สูง เนื่องจากบริษัทแม่ใช้วิธีกำหนดกลไกการตั้งราคา ให้กำไรต่อชิ้นไม่สูง เพื่อให้คนส่วนใหญ่สามารถซื้อใช้และซื้อซ้ำได้อย่างมีความสุข ในฐานะเจ้าของบริษัทลูก ท่านจะได้รับเงินปันผลจากกิฟฟารีน ซึ่งคือเงินที่เราไม่ต้องเสียให้กับค่าการตลาดในช่องทางค้าปลีก โดยเราย้ายเงินส่วนนี้กลับมาจัดแบ่งให้แก่ทุกท่าน เป็นค่าตอบแทนการดำเนินกิจการของเจ้าของบริษัทลูกทุกๆคน ธุรกิจกิฟฟารีน นอกจากจะมอบผลตอบแทนที่ดี ให้ความมั่นคงในระยะยาว ท่านยังได้รับความภาคภูมิใจที่ได้มอบแสงสว่าง และสิ่งดีๆแก่ผู้อื่นอีกด้วย ยินดีต้อนรับสู่กิฟฟารีน ธุรกิจที่เราเป็นเจ้าของร่วมกันค่ะ